สองคนโยนตามช่อง อีกคนหนึ่งมองเห็นแต่โคลนตม ส่วนอีกคนสายตาแหลมคม มองเห็นแต่ดวงดาวแพรวๆ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น เป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิม ในยุคนั้นสมัยนั้น อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็กดมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษท่านก็พิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลข เก้าเก้า Big One เก้าเก้า แค่นี้ก็เข้ามาทักทายกัน หรือว่าเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์ หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นมีด ที่ได้ผ่านการคัดเลือกนะครับ ที่ได้ผ่านการคัดกรอง ที่ได้ผ่าน การคัดสรรนะครับ จากประสบการณ์ตรงผมมาเป็นอย่างดี และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือต้องบอกว่า เป็นมีดแต่เล่มนั้นนะครับ นอกจากจะมีประวัติความเป็นมาค่อนข้างดีแล้วที่ยิ่งกว่าก็คือในเรื่องของประสบการณ์ ต้องบอกว่าแต่เล่มนั้นเป็นมีดที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ เอาล่ะนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่ผมได้มีโอกาสนะครับ ที่เข้ามานั่งพูดคุยนั่งทักทายกันนะครับ ก็กับเพื่อนๆหรือว่าแฟนๆคลับนะครับ ที่ได้รับชมติดตาม ทางช่อง YouTube ของผมมาโดยตลอดนะครับนะ เมื่อท่านไหนนะครับเข้ามาดูติดตามรับชมแล้วนะครับ หากชมแล้วเห็นว่าตรงไหนดูดีมีประโยชน์นะครับ ในแต่ละคลิปในวิดีโอก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับนะ ที่สำคัญนั้นกดกระดิ่งนะครับ กดกระดิ่งเข้ามาเพื่อที่จะเวลาผมอัปโหลดนะเป็นคลิปใหม่ๆขึ้นไปเนี่ยท่านก็จะได้รับชม เลยนะครับนะ เอาล่ะนะครับ วันนี้ผมเองก็จะได้นำเอานะครับ เป็นมีดเล่มนี้นะครับนะ เป็นมีดยุคโบราณนิดหนึ่งนะครับนะ เป็นมีดที่ ยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะครับนะ ดูจากภาพแล้วนะครับ อาจจะ เป็นมีดที่ไม่ได้สะสวยอะไรนะครับเป็นมีดที่ไม่ได้มีความงดงามตรงไหนหรอกนะครับนะก็อย่างที่ผมได้เคยเรียนให้ท่านเอาไว้นะครับนะพูดถึงมีดยุคต้นนั้น เป็นมีดที่ ไม่เหมือนมีดยุคกลางไม่เหมือนมีดยุคปลายนะครับนะ ก็เนื่องจากว่าในสมัยนั้นนะครับยุคนั้นเนี่ยก็ สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะ ใช้งานจริงๆว่ากันง่ายนะครับไม่ใช้ทำมาเพื่อโชว์ว่ากันง่ายนะครับเน้น ก็คือในการพกพาติดตัวนะครับไปไหนมาไหนในขณะเดินทางนะครับว่ากันง่ายนะ นะครับ แต่ถ้าเอาความใช่นะครับเรียกว่าเต็มเปี่ยมเลยนะสำหรับมีดยุคต้นๆนะครับนะ ที่สำคัญมีดยุคต้นนั้นก็จะเป็นมีดที่ไม่ได้มีรูปแบบที่ชัดเจนนะครับก็หมายความว่ามีความหลากหลายนะครับใครอยากได้แบบไหนก็สั่งตีแบบนั้น ช่างที่ทำก็นะครับเป็นช่างชาวบ้านนะเป็นผู้ที่มีศิลปะเป็นผู้ที่มีฝีมือครับแต่เป็นช่างชาวบ้านนะก็ ใครไปสั่งตีนะครับช่างก็จะถามว่าต้องการมีดแบบไหนอะไรประมาณนี้นะครับนะ ก็แล้วแต่คนในยุคนั้นสมัยนั้นเขาต้องการนะหรือว่าเขาจะ เป็นผู้สั่งนะรูปแบบแบบไหนอย่างไรนะครับนะ นี่นะครับพูดถึงเราดูนะครับนะรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยก็ ดูแล้วอาจจะไม่สวยนะครับในสายตาของหลายๆท่านนะครับแต่ก็เรียนท่านตรงๆว่า ถ้าเอาความใช่นี่คือเต็มเปี่ยมไปด้วยความใช่เลยนะครับนะ เอาล่ะนะครับก็ในมีดหนึ่งเล่มนะครับนี่ก็จะมีองค์ประกอบด้วยกันอยู่สามส่วนนะครับใหญ่ๆหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของฝักนะครับสองก็จะเป็นในส่วนของด้ามสามก็จะเป็นในเรื่องของใบนะ เออนะครับพอพูดถึงใบก็ผมก็จะขออนุญาตก็คือจะซูมให้ท่านได้เห็นความ ชัดๆนะครับนะให้เห็นความ เขาเรียกว่าความเก่าของในส่วนของใบมีดว่ากันง่ายนะครับนะที่ท่านเห็นอยู่จะเป็นตะกรุดนะครับนะตะกรุดก็จะมี ด้วยกันอยู่เขาเรียกว่านะครับหนึ่งดอกนะมีหนึ่งดอกนะครับแต่ตรงนี้ไม่ใช่เป็นมีดหลวงพ่อลุ่งนะครับเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะ สมัยท่านสร้างนะครับในยุคต้นๆนะครับในยุคต้นๆก็จะมีหลายรุ่นนะครับที่ สร้างร่วมกันกับหลวงพ่อลุ่งวัดหนองศรีนวลของเรานะครับก็เนื่องจากว่า หลวงพ่อเดิมกับหลวงพ่อลุ่งนี่ท่านเป็นลูกพี่ลูกน้องกันพูดง่ายเป็นญาติกันนะครับนะ อ่าก็ ที่สำคัญหลวงพ่อเดิมนะครับพอ บวชเข้ามาแล้วนะครับบวชเข้ามาแล้วก็ได้เป็นผู้ที่ได้ตั้งอกตั้งใจศึกษาทางด้านพระธรรมวินัยนะครับที่สำคัญนั้นท่านเป็นผู้ที่ เขาเรียกว่ามีความขยันหมั่นเพียรทางด้านนะครับนอกจากที่จะเรียนในเรื่องของ เขาเรียกว่านะครับ ในเรื่องของธรรมะแล้วนะครับท่านก็ยังนะครับนะไปศึกษาเราเรียนทางด้านวิชาอาคมนะครับจากหลายๆครูบาอาจารย์อย่างนี้เป็นต้นนะครับตามที่ประวัติของท่านที่เราได้ ทราบกันอยู่แล้วนะครับนะที่สำคัญนั้นหลวงพ่อเดิมก็เป็นผู้ที่นะครับ เก่งหลายด้านเลยทีเดียวนะครับเป็นพระที่เป็น นักพัฒนานะเป็นนักพัฒนาที่สำคัญนะครับใน ยุคนั้นสมัยนั้นท่านก็เป็นผู้ที่ได้สร้างโบสถ์สร้างศาลาการประเรียนนะครับหรือว่า สร้างโรงเรียนให้กับเด็กๆนะครับนะโรงเรียนวัดหนองโพนี่ก็ เรียกว่า สร้างมา มากต่อมากเลยนะครับต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับนะที่เด็กมีโรงเรียนนะครับในวัดหนองโพได้เรียนกันก็เกิดจากหลวงพ่อเดิมนั่นแหละนะครับ หลวงพ่อเดิมเนี่ยจริงๆท่านเกิดมาท่านก็เป็น เขาเรียกว่าเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนนะครับนะก็ ที่สำคัญนั้นท่านก็ไม่มีโอกาสที่จะได้เล่าเรียนและก็ได้ศึกษานะครับคนที่จะได้เรียนในยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยต้อง เข้าไปเรียนที่วัดนะครับนะวัดนี่ถือว่าเป็นโรงเรียนนะของ คนในยุคโบราณในยุคนั้นสมัยนั้นนะครับนะจริงๆผมเองนี่ผมก็โตมาจากโรงเรียนนะครับโรงเรียนวัดนี่แหละนะ สมัยก่อนที่ บ้านผมก็ไม่ได้มีโรงเรียนนะครับนะก็ถ้าใครจะได้เรียน หนังสือให้อ่านออกเขียนได้เนี่ยต้องไปอยู่ในวัดนะต้องไปให้พระท่านสอนนะครับเนี่ยนะสมัยก่อนพระเนี่ยก็เป็นทั้ง ครูนะครับเป็นทั้งครูนะเป็นทั้ง เขาเรียกว่าโดยเฉพาะหลวงพ่อเดิมเนี่ยต้องบอกว่าท่าน เกิดมาเพื่อที่จะช่วยเพื่อนมนุษย์จริงๆนะครับนะ อย่างโดยเฉพาะทางด้านเครื่องรางที่เราเห็นอยู่ทุกวันนะครับนะก็ที่เราคนจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยที่ เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าก็ในเรื่องของ มีดหมอหรือเรียกว่ามีดเทพศาสตรานี่แหละนะ นะครับที่สำคัญนั้นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับนะก็ไม่รู้ว่าถ้าเอ่ยถึงมีดหมอเนี่ยคนก็จะนึกถึงมีดหมอหลวงพ่อเดิมก่อนเลยนะ อ่านะครับต้องยอมรับว่า อ่าเป็นที่รู้จักกันนะครับในเรื่องของพุทธคุณหรือว่าอานุภาพนะ อ่านะครับเป็นเป็นอย่างดีนะครับเป็นอย่างดีเอาละนะครับก็พอถึงตรงนี้ก็จะขออนุญาตนะครับก็จะ อ่าเมื่อกี้ให้ท่านชมในส่วนของภายนอกนะครับในส่วนของภายนอกของอ่ามีดนะครับ อ่าอ่าเนี่ยเขาเรียกว่านะครับนะฝักมีดนะครับนะเล่มนี้เมื่อกี้ท่านชมในส่วนของภายนอกไปที่นี่มาดูในส่วนของภายในนะ ภายนอกนะครับก็ว่าเก่าอยู่แล้วแต่ข้างในก็คือเก่ายิ่งกว่านะครับนะก็ ไหนๆดูกันแล้วก็อยากจะให้ท่านดูก็ให้ เห็นนะครับนะ ให้เห็นความชัดเจนนี่นะเต็มไปด้วยคราบไคลเต็มไปด้วยความเก่านะครับข้างในต้องบอกว่าผุนะครับ อ่านะก็ไม่รู้เก่าแค่ไหนอย่างไรนะครับนะ ถ้าเป็นมีดยุคต้นหลวงพ่อเดิมเนี่ยนะครับนะอย่างน้อยต้องมีอายุ เก้าสิบ กว่าปีขึ้นไปนะครับแต่ถ้าในยุค ปี สองสี่ห้าศูนย์ เลยเนี่ยก็อยู่ที่ร้อยกว่าปีนะครับนะ แต่บางเล่มก็อาจจะสร้าง เขาเรียกว่าถัดขึ้นมาประมาณนี้นะครับนะ อ่าก็นี่แหละนะครับเอามาให้ท่านได้ชมนะความเก่าของมีดเล่มนี้นะครับแม้ที่รัดนะแม้ที่รัดตรงโคนฝักนะครับก็จะเป็นอลูมิเนียม นะเป็นดีบุกนะครับนะเป็นขาปินโตเก่าว่ากันง่ายนะก็นี่แหละก็อย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับว่า ถ้าใครไปติดในเรื่องของวัสดุนะครับนะหรือว่าไปติดในเรื่องของความงดงามความสวยงามเนี่ยท่านอาจจะพลาดโอกาสนะ ท่านอาจจะพลาดโอกาสไปได้นะครับ อ่าก็นี่ก็คือเอามาให้ท่านได้ดูนะครับนะ อ่าสวยอาจจะไม่ได้แต่ถ้าเอาความใช่เต็มเปี่ยมเลยนะครับนะในเรื่องของอานุภาพหรือพุทธคุณนะเกี่ยวกับมีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดที่อย่างที่ผมได้เรียนไปนะที่ได้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาค่อนข้างเยอะนะครับนะ อ่าก็อย่าลืมนะครับท่านไหนเข้ามาติดตามนะครับก็นะอย่าลืมนะครับนะช่วยกันนะครับถ้าเกิดว่าเห็นว่าดูดีมีประโยชน์ก็ช่วยกันทำการเผยแพร่นะครับนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับนะ อ่าหรือว่าท่านไหนนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะก็อย่าลืมนะครับกดมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับนะทุกๆคำถามมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนยกเว้นคำถามเดียวและคำตอบเดียวที่ขออนุญาตก็จะไม่ตอบนะครับก็คือในเรื่องของเก๊แท้นะ อ่าอันนี้ก็ขออนุญาตนะครับก็จะไม่ตอบนะ อ่านะครับก็คือเนื่องจากว่ามันเป็นคำถามแล้วก็เป็นคำตอบดูเหมือนจะดีนะครับนะแต่ถ้าตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับ ที่สำคัญนั้นมันเป็นคำถามคำตอบดูเหมือนจะดีถ้าตอบอ่าอ่ามันเป็นคำถามคำตอบที่ไปทำลายของความรู้สึกของผู้คนนะครับนะ อ่าและคนที่ถูกทำลายคนแรกก็จะเป็นผู้ที่ถามเข้ามาหรือว่าตัวท่านเองนะครับนะอันนี้ก็เรียนท่านเอาไว้นะครับ นะ อ่านะครับ เอาละนะครับวันนี้นะก็นะครับนะก็เกิดว่านะครับนะ อ่าเรามาชมนะครับมาชมในเรื่องของใบมีดเล่มนี้นะครับนะ ท่านดูจากปลายมีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดที่ผ่านการใช้งานมาจริงนะก็เนื่องจากว่ามีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดที่ ได้มานะครับจากเขาเรียกว่านะครับ ในโซนเมืองเพชรบูรณ์นะครับนะในโซนเมืองเพชรบูรณ์นะครับในเขต ภูหินล่องกล้านะ อ่านี่นะครับเป็นซึ่งเขตนั้นก็ถือว่าเป็นเขตที่แผ่นดินนะครับร้อนหรือว่าเป็นพื้นที่สีแดงว่ากันง่ายนะ อ่าเป็นเมืองคอมมิวนิสต์เก่าเป็นเมืองผู้ก่อการร้ายเก่านะครับ อ่าพูดถึงเมืองเพชรบูรณ์นะครับก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่า อ่าในยุคนั้นสมัยนั้นนะครับในยุคเขาค้อว่ากันง่ายๆนะ อ่าเป็นเมืองที่ น่ากลัวนะครับนะ ก็ในเรื่องของนอกจากจะมีผู้ก่อการร้ายขโจรขโมยอะไรต่างๆพวกนี้นะครับในเรียกว่าเสือเนี่ยนะ เยอะมากที่สุดในเขตนั้นนะครับ นั่นแหละครับในช่วงนั้นเนี่ยถือว่ามีดหมอหลวงพ่อเดิมเนี่ยก็มีผู้นำไปใช้ นะครับแล้วก็ได้ไปเกิดนะไปเจอไปเจอนะครับในเรื่องราวต่างๆนะมาเยอะแยะมากมายนะครับนะบางท่านก็ผ่าน อรอดตายนะครับจากจุดนั้นมานะ ก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วล่ะนะครับนะ พูดถึงผู้ก่อการร้ายในยุคนั้นเนี่ยนะครับนะก็มีจริงๆมีทุกที่ทุกหนทุกแห่งนั่นแหละนะครับไม่ใช่เฉพาะในเมืองเพชรบูรณ์แต่ในเมืองเพชรบูรณ์เป็นเมืองที่ร้ายแรงมากที่สุดว่ากันง่ายนะ สมัยก่อนเนี่ยคนเป็นทหารนะครับทหารเกณฑ์เข้าไปนี่ไม่ได้ไปรบที่ไหนหรอกครับส่วนใหญ่ก็จะไปประจำอยู่ตาม ภูเขาตามชายแดนนะครับนะของประเทศไทยนะถ้าไป แถวแถวภาค กลางตอนล่างนะครับก็อย่างที่ได้บอกนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะไป ส่งทหารไปประจำการในในส่วนนั้นนะครับก็เนื่องจากว่ามีผู้ก่อการร้ายค่อนข้างที่จะมาก นะก็ไป บางท่านก็ไปเอาชีวิตไปทิ้งนะครับนะไปก็ไม่ได้กลับมาประมาณนี้นะครับนายทหารบางท่านนะหรือแม้กระทั่งระดับนะครับนายพลนายพันเนี่ยก็ยัง ต้องเอาชีวิตไปทิ้งนะครับนะ อ่าถ้านอกจากเขาค้อแล้วก็ไปนู้นนะครับนะในโซนแถวแถวภูลมโลนะครับนะ อ่าจังหวัดเลยแล้วก็ไปนู่นเลยนะครับลามไปถึงอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมประมาณนี้นะแต่ถ้าทางภาคอีสานใต้ก็ต้องบอกว่าตั้งแต่โคราชขึ้นไปนะ อ่าในโซนนะครับทิวเทือกเขานะครับตั้งแต่เสริงสางขึ้นไป บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษไปยันนู่นเลยอุบลนะครับนะ อ่าหรือว่าเขตเขาพระวิหารอย่างนี้เป็นต้นนะครับอยู่ในจังหวัดศรีสะเกษเราเนี่ยนะ อ่าแถวนั้นก็เรียกว่าเป็นเปรียบเหมือนสนามรบนะครับนะอันนี้ก็พูดถึงในยุคนั้นนะครับนะสมัยก่อนก็ได้นะครับเกี่ยวกับเครื่องรางนะ อ่าโดยเฉพาะนะครับก็คือเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิมเนี่ยใครๆมีไว้พกพาติดตัวก็เรียกว่าอุ่นใจนะครับนะมั่นใจนะไปไหนมาไหนก็ไม่ต้องไปกังวลว่ากันง่ายนะ อ่านอกจากมีดหมอหลวงพ่อเดิมเนี่ยนะครับพูดถึงอย่างพุทธคุณหรือว่าอานุภาพอะไรต่างๆพวกนี้นะ ต้องเรียกว่านะครับมั่นใจได้นะครับมั่นใจได้นะก็ไม่อยากที่จะต้องไปพูดนะครับไม่อยากต้องไปอดโอ้โฆษณานะครับเป็นนั้นว่า ท่านไหนนะครับถ้าฟังแล้วนะครับนะก็อยากจะพูดเข้ามาสนทนากันนะครับนะโทรเข้ามานะ ก็โทรที่มาโทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด หกนะครับสาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนี่แหละ นะ อยากจะพูดคุยอยากจะสนทนากันยาวๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องมีดเทพศาสตรานะครับนะก็คือทุกๆคำถามมีคำตอบให้กับทุกท่านได้อย่างแน่นอนนะยกเว้นคำถามเดียวคำตอบเดียวที่ผมได้เรียนไปนะก็คือในเรื่องของเก๊แท้ นะครับอันนี้ก็ไม่ต้องถามเข้ามานะครับนะอ้าวถ้าเกิดว่าไม่ให้ถามอาจารย์แล้วจะไปถามใครล่ะครับประมาณนี้นะครับ นะทั้งหมดทั้งมวลนะครับนะก็พยายามได้นะครับทำคลิปทำวิดีโอนะครับนะก็ให้ท่านได้ดูอยู่แล้วนะ อ่านะครับนะ อ่าก็ให้ท่านได้ดูในเรื่องของความเก่าให้ท่านได้ดูในเรื่องของความเป็นธรรมชาติให้ท่านดูรู้ถึงความเป็นจริงเผื่อท่านต้องการที่จะไปเช่าหาบูชาที่ไหนอะไรต่างๆพวกนี้นะ อันนั้นก็จะไม่ต้องไปเขาเรียกว่าไป เสียเวลานะครับไม่ต้องไปเสียความรู้สึกหรือไม่ต้องไปโดนเขาหลอกว่ากันง่ายนะครับนะ อ่าก็เรียนไว้แบบนี้นะครับนะ ก็แทนในเรื่องของนะครับนะในเรื่องของพุทธคุณอะไรต่างๆพวกนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะทราบนะครับรายละเอียดอะไรต่างๆก็หลังไมค์มาได้เลยนะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะ เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะครับนะก็ลองนะครับ จริงๆแล้วผมไม่อยากที่จะไปบอกว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะครับนะมีแต่ละเล่มว่ากันง่ายหลักๆเลยต้องการที่จะนำเอา เขาเรียกว่าเครื่องรางของครูบาอาจารย์นะครับนะสิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่มาบ่งบอกมาบอกนะครับมายืนยันนะ มาบอกกับท่านว่าใช่หรือไม่ใช่ว่ากันง่ายนะครับที่เหลืออยู่ที่ตัวท่านเองนะ อ่านะครับนะ คนพูดจะพูดให้ดีแค่ไหนนะครับจะพูดให้แบบสุดยอดแค่ไหนก็พูดได้นั่นแหละนะแต่ถ้าเกิดว่าพูดไปแล้ว ของมันไม่ใช่นะครับมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะเพราะฉะนั้นเราจะต้องนะครับนะ ถ้าผมไปบอกว่าดีนะผมไปบอกว่าใช่อะไรประมาณนี้นะครับนะบางท่านก็บอกไม่ใช่นะ วิธีที่ดีที่สุดนะครับก็คือผมต้องการที่จะให้ สิ่งที่ท่านเห็นบนหน้าจอนะครับอยู่ในขณะนี้เป็นครูบาอาจารย์นะเป็นอาจารย์ใหญ่นะครับเป็นผู้ที่บอกว่าใช่หรือไม่ใช่ประมาณนี้นะ นะครับนะทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่นะครับอยู่ที่ท่านมองอยู่ที่ท่านดูนะครับเพราะคนจะได้ของดีหรือไม่ดีเนี่ยการมองนะครับนะ ก่อนตัดสินใจนะครับก่อนตัดสินใจก็เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับนะต้องต้องเรียนท่านตรงๆนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะ เขาบอกว่าคนที่ใช่ก็จะเห็นในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่เห็นนะครับนะ แต่คนที่ไม่ใช่นี่มองมุมไหนอย่างไรก็ ไม่เห็นหรอกครับนะมองยังไงก็เห็นเป็นแต่โคลนตมทั้งนั้นแหละนะ อย่างที่ผมได้กล่าวไว้ข้างต้นนะครับสองคนโยนตามช่องอีกคนหนึ่งมอง ตรงไหนเท่าไหร่ก็เห็นแต่โคลนตมส่วนอีกคนสายตาแหลมคมนั้น เขามองมุมไหนอย่างไรก็เห็นแต่ดวงดาวแพรวๆไปหมดนะครับเต็มไปด้วยดวงดาวว่ากันง่ายนะครับเพราะฉะนั้นชีวิตคนเราเนี่ยนะครับ คนไหนจะได้ของดีนะครับหรือไม่ดีเนี่ยการมองเป็นเรื่องสำคัญนะครับก่อนตัดสินใจต้องดูให้ชัดๆนะครับนะต้องดูให้ชัดๆเมื่อดู ไม่ชัดหรือดูแล้วติดตรงไหนอย่างไรนั่นแหละครับก็โทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะ เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะครับนะก็โทรเข้ามาได้ทุกๆวันนั่นแหละนะ ก็คืออย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับนะ ก็ดูให้มันมั่นใจดูให้มันสะใจนะครับนะ เพราะนั้นคนเราทำไมถึงการเป็นอยู่นะครับนะก็ไม่เหมือนกันบางคนก็ก็อยู่ที่การมองทั้งหมดนะครับนะบางคนก็ มองไม่เป็นนะครับนะมองไม่เห็นอพอไม่เห็นก็ก็แน่นอนครับก็จะไม่ได้ของดีไปบางคนเนี่ยทั้งทั้งที่ว่า ไปเห็นก่อนแต่ก็ไม่ได้ว่าจะได้ก่อนนะครับก็เนื่องจากว่า มีแต่ข้อสงสัยเต็มไปหมดนะครับนะมีแต่ความกังวลเต็มไปหมดว่ากันง่ายนะ ถ้าอย่างนี้ไม่ได้ของดีนะครับถ้าอย่างนี้ก็จะไม่ได้ของดีนะ มองไปมองมาก็ละทิ้งไปนะก็วางทิ้งไปนะคนไปทีหลังเขาไปปุ๊บเขาก็ เห็นว่าใช่เขาก็หยิบเลยนะครับนะเขาก็ไม่ได้หยิบธรรมดาหยิบปั๊บจ่ายตังค์ปุ๊บเลยประมาณนี้นะครับนั่นแหละครับคนคนแบบนั้นก็มักจะนะครับจะได้ของดีไปที่สำคัญนะครับก็จะทำให้เขาและครอบครัวของเขานั้น มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับในหน้าที่การงานหรือใน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาได้ประกอบนะครับนะเป็นอาชีพว่ากันง่ายนะครับหรือว่าจะไปพูดเจรจาภาคีที่ไหนอะไรต่างๆพวกนี้ก็ เขาเรียกว่าเป็นเรื่องดีไปหมดนะครับเป็นเรื่องดีไปหมดนะ เอาล่ะนะครับก็พอเกินไปนะครับเราก็มาดูนะครับว่า นอกจากที่จะดูความเก่าความเป็นธรรมชาติความเป็นจริงไปแล้วนะก็มาดูสิครับว่า มีดเล็กๆนะครับขนาดพกพาเล่มนี้นะครับนะเป็นมีดเก่าๆไม่ได้สะไม่ได้สวยอะไรนะครับแต่ก็เต็มไปด้วยความใช่อย่างที่ผมบอกนะครับว่า บนใบมีดนะครับได้ตอกบทคาถานะครับเป็นบทพระเจ้าห้าพระองค์เอาไว้นะครับนะก็คือ มีอักขระเพียงห้าตัวเท่านั้นนะครับก็เริ่มต้นตั้งแต่ตัวนะนะ แล้วก็นาอาเริ่มต้นด้วยนะด้วยโมด้วยพุทธด้วยทานะครับด้วยยะเท่านั้นเองนะห้าตัวนะครับนะอ่านเต็มๆอ่านว่านะโมพุทธายะนะ อ่านี่นะครับอ่านว่านะโมพุทธายะนะครับ อ่านะก็ ถือว่าเป็นบทคาถาที่เป็นมงคลยิ่งนะครับนะก็คือเป็นคาถาที่ เหนือสิ่งใดต้องเรียกว่าบนโลกใบนี้นะครับบทคาถาบทนี้เนี่ยถือว่า ไม่มีอะไรที่จะมา เทียบเท่าได้ว่ากันง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพูดผีปีศาจวิญญาณร้ายนะครับนะแม้กระทั่งพวก ก็ไม่รู้ใครคิดนะแค่คิดจะมาทำลายเนี่ยก็ เรียกว่าสูญสลายทั้งหมดนะครับนะ ไม่มีอำนาจมากพอไม่ไม่ไม่สามารถนะครับคือเหนือ เหนือห้าคำนี้ไม่ได้ว่ากันง่ายนะ อ่านะครับห้าคำนี้มีอิทธิฤทธิ์มากนะครับมี อาอานุภาพมากเลยทีเดียวนะครับนะก็เรียนท่านไว้อย่างนี้นะครับนะเป็นอันว่าท่านไหนที่มีข้อสงสัยแบบไหนอย่างไรนะครับ เกี่ยวกับ อักขระห้าตัวนี้นะก็ท่านก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก ได้ นะครับนะเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก ได้เลยนะครับนะอ่านคำว่านะโมพุทธายะนะครับนะ สำหรับ คาถานะครับห้าตัวนี้นะคาถาห้าตัวนี้นะครับ ก็นะครับส่วนด้านหลังนะครับนะก็นะครับ เป็น เป็นบทคาถาอีกบทหนึ่งนะครับก็ เป็น นะ นี่นะครับเป็นเป็น อี ที ไอ เป็น เขาเรียกว่า ตอกย้อนหลังนะครับตอกย้อนหลังนะตอกย้อนหลังเอาไว้นะครับก็คือ อ่าจะเป็น เหมือนกับด้านหน้านะครับเหมือนกับด้านหน้าเลยแต่จะเป็นตอกย้อนหลังเอาไว้นะครับนี่ก็ให้ท่านได้ชมนะครับนะก็ อ่านี่นะครับนะงดงามมากนะครับงดงามมากนะ อ่านี่นะครับก็นี่ทีนี้ก็มาดูในส่วนของอ่ากันนะครับสู่ในส่วนของกันนะกันก็ ก็จะแปลกนะครับบางทีผมก็มองว่าเป็นเหมือนกับทองเหลืองเหมือนกับเป็นนะครับ แต่ทองเหลืองก็ผสมเงินนะครับนะผสมด้วยเงินก็คือเป็นมีดต้องเรียกว่าเป็นมีดสองกษัตริย์นั่นแหละนะ อ่าแต่เป็นสองกษัตริย์ก็คือในยุคโบราณนะครับนะ ตรงจุดนี้เขาเรียกว่ากันนะครับนะกันรัดก็คือในกันเนี่ยก็ที่สำคัญก็จะบรรจุมวลสารสำคัญนะครับนะ อของหลวงพ่อไว้ทั้งหมดเลยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแผ่นตะกรุดนะ ก็จะบรรจุเอาไว้เมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะนะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่า ปิดด้วยคั่งนะครับปิดด้วยคั่งนะถ้ามียุคต้นส่วนใหญ่ก็จะปิดด้วยไม้บ้างนะครับด้วยคั่งบ้างอะไรประมาณนี้นะ อ่าอันนี้ก็ ปิดด้วยข้างนะครับนะแน่นปึ๊กเลยนะครับแน่นปึ๊กเลยแล้วก็ที่สำคัญบนสันมีดก็จะฝังตะกรุดเอาไว้หนึ่งดอกนะครับเป็นตะกรุดสีทอง นะอ่านี่นะครับเนี่ยบนด้ามนะครับบนด้ามไอ้บนบนสันนะบนสันนะครับนี่ก็อ่าทีนี้ก็มาดูในส่วนของด้ามบ้างนะ อ่าด้ามนะครับก็เป็นไม้นะครับทั้งฝักทั้งด้ามนะครับนะของไม้เล่มนี้ก็ ของมีดเล่มนี้นะครับ ก็จะทำด้วยไม้คูนทั้งทั้งฝักทั้งเล่มเลยนะครับนะทั้งฝักทั้งเล่มทำด้วยไม้คูนนี่ก็ เอามาท่านได้ดูนะครับด้ามก็จะเป็นด้ามจำปีนะ ที่ท่านได้ดูที่ท่านได้เห็นนะครับผมพยายามจะ วางนิ่งๆนะครับวางนิ่งๆให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ชมนะครับนี่เป็นแบบนี้ นะนี่ครับก็ นะอาจจะไม่ได้งดงามนะครับอาจจะไม่ได้ถูกใจมากถ้าเรื่องของโฉมนะของมีดเล่มนี้นะแต่ก็ ถึงจะไม่สวยนะครับแต่ก็เต็มไปด้วยความใช่นะครับนี่นะเต็มไปความใช่นะครับมีดทุกเล่มนะครับมาแบบไหนอยู่แบบนั้นนะครับ นะถ้ามีดบ้านคนบ้านๆใช้นี่ก็เขาจะดูแลเป็นอย่างดีนะครับแต่ดูแลตามสภาพนะครับนะดูแลความเป็นจริงจะไม่มีเสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับมาแบบไหนอยู่แบบนั้น ผมก็จะเก็บไว้เดิมๆทุกส่วนนะครับนะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นเสน่ห์นะครับนะยกเว้นว่า ถ้าเขาเรียกว่าจุดไหนมันสนิมกินผุจริงๆก็พยายามจะใช้ น้ำมันนะครับชโลมเอาไว้นะน้ำมันชโลมเอาไว้อย่างนี้เป็นต้นนะครับนะ นะโอเคนะครับก็เป็นเวลาอันสมควรนะครับนะตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามา ยี่สิบหกกับสามสิบเก้า วินาทีนะครับนะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับนะก็ ในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับที่ทุกท่านนะครับที่เข้ามาตามรับชมโดยเฉพาะก็คือท่านใหม่ๆนะ โดยเฉพาะท่านใหม่ๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อชมแล้วก็อย่าลืมนะครับนะ หากท่านไหนชมแล้วเห็นว่าดูดีมีประโยชน์ในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับหรือท่านไหนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับก็อย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับนะก็ ติดตรงไหนให้ถามตรงนั้นว่ากันง่ายนะครับนะกดมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับนะทุกๆคำถามมีคำตอบให้กับทุกท่านได้อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ